เทพยุทธสองโลกตอนที่ สามสิบเก้า ข้าจะไปนำสมุนไพรวิญญาณจำนวนหนึ่งมาใช้สำหรับโอกาสนี้ และในระหว่างนี้เจ้าไปคิดหาวิธีที่ว่าเราจะวางสมุนไพรเหล่านั้นไว้ในหุบเขา เพื่อล่อเหล่าศิษย์ชั้นสูงที่อยู่ที่นั่น และใช้สัตว์วิญญาณที่นั่นเพื่อฆ่าพวกมันทั้งหมดได้ยังไง เจ้านี่ทำงานได้รวดเร็วยิ่งนัก หากว่าศิษย์ผู้มีความสามารถในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าธาตุได้ตายไป มันจะเป็นเรื่องยากมากสำหรับเจียงหลิงเกอร์ที่จะหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบของตน ฮ่าฮ่าฮ่าข้าไม่คิดเลยว่าข้าจะมาเจอกับแผนการชั่วร้ายเช่นนี้ ข้าจะต้องรีบทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด ก่อนอื่นจะต้องรีบออกไปจากที่นี่ก่อน มีหนูสกปรกเป็นใครกัน แย่ละสิ พวกเขาสัมผัสได้ถึงตัวตนของข้าแล้ว ฮะ ไม่มีอะไรเลย ข้าคงจะคิดมากไป ไม่มีร่องรอยของสิ่งมีชีวิตใดๆ ในระยะหลายลี้ในพื้นที่นี้ดูเหมือนว่าข้าจะคิดมากไปเอง และนี่ก็ไม่ใช่สถานที่ดีที่จะยืนอยู่เป็นเวลานาน เป็นเรื่องดีที่ข้าไม่ได้ใช้เวลาเดินทางข้ามโลกไปจนหมดแล้วในวันนี้ ข้าเกือบจะถูกฆ่าตายแล้วไหมล่ะ พวกเผ่าปีศาจมันพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อกำจัดเจียงหลิงเกอร์จริงๆอย่างนั้นหรอ ไม่ ข้าไม่สามารถปล่อยให้แผนการทรยศของพวกปีศาจมันทำได้สำเร็จอย่างแน่นอน แต่ถึงอย่างนั้นข้าก็ไม่มีหลักฐานใดๆในตอนนี้ หากข้าพูดอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าไป ข้าเกรงว่ามันอาจจะทำให้ศัตรูอาจรู้ตัวได้ ข้าเป็นเพียงแค่ศิษย์ภายนอกที่ได้ยินการพูดคุยกันระหว่างปีศาจสองตัว ข้ากลัวว่าจะไม่มีใครเชื่อข้า แม้ว่าข้าจะบอกพวกเขาก็ตาม แต่จะปล่อยเรื่องนี้ไปโดยไม่สนใจก็ไม่ได้ ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะมีแค่ทางเดียวเท่านั้น ข้าจะต้องไปที่สวนโอสถวิญญาณเพื่อตรวจสอบเรื่องนี้เป็นการส่วนตัว สามวันต่อมา ณ สวนโอสถวิญญาณ เอ๊ะ นั่นมันพี่เจ้านี่นะ นานแล้วนะ ตั้งแต่ข้าพบเขาครั้งสุดท้าย ความแข็งแกร่งของเขาน่ะ เพิ่มขึ้นอย่างมากจากครั้งก่อนเลยล่ะ แน่นอนว่าข้าจะต้องพยายามให้หนัก ข้าจะต้องชนะการแข่งขันสวนโอสถวิญญาณในครั้งนี้อย่างแน่นอน ข้านี่นับถือความตั้งใจเลย ท่านยังคงมีความตั้งใจเหมือนเดิม มีผู้คนมากมายที่นี่ พวกเขาทั้งหมดมาที่นี่เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยหรือเปล่านะ มันค่อนข้างคึกคักเลยจริงๆแหละ แน่นอนหากว่าเจ้ามีความสามารถมากพอในการแข่งขัน เจ้าจะมีโอกาสที่จะถูกจับตาโดยผู้อาวุโสคนใดคนหนึ่งของนิกาย และยังมีโอกาสได้รับเลื่อนตำแหน่งให้เป็นศิษย์ภายในอีกด้วย ดังนั้นแน่นอนว่าทุกคนน่ะต้องการมีส่วนร่วมในการแข่งขันครั้งนี้ หลีกไปให้พ้นซะ หากว่ามีสติมากพอก็อย่าได้ขวางทางนายน้อยคนนี้ พวกเจ้าดูนั่นสิ นั่นมันซูซานเฝิงไม่ใช่อย่างนั้นหรอ ไม่ใช่แค่ซูซานเฝิงเท่านั้น แต่ยังมีห่วงเฉิน อย่างเสี่ยวตี้ก็อยู่ที่นั่นด้วย ไหนจะซีหมิน และก็ส่วนยวนไหวด้วย ว่ากันว่าพวกเขาทั้งห้าคนน่ะเก่งที่สุดในบรรดาศิษย์ภายนอก และพวกเขายังได้รับการยอมรับจากผู้อาวุโสภายในทั้งห้าธาตุแล้วด้วย ทันทีที่พวกเขาสามารถบุกทะลวงเข้าสู่ระดับอาณาจักรวิญญาณลึกลับได้ พวกเขาก็จะเป็นศิษย์ภายในทันที ดูเหมือนว่ากลุ่มศิษย์ชั้นยอดที่มีความสามารถ ซึ่งปีศาจกงล้อชั่วร้ายพยายามที่จะกำจัดออกไปนั้น น่าจะใช่ในหมู่พวกเขาสินะ ว่าแต่สินอยู่เกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ปีศาจเจ้ารู้เรื่องเกี่ยวกับพวกมันบ้างไหม เจ้าสามารถบอกข้าทีจะได้ไหม แปลกนะทำไมจู่ๆเจ้าถึงสนใจเรื่องของเผ่าพันธุ์ปีศาจล่ะ เผ่าพันธุ์ปีศาจเป็นศัตรูที่ต่อต้านเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเรามาตั้งแต่สมัยโบราณ ต่างจากระดับการบ่มเพาะพลังของพวกเรา พวกมันน่ะเรียบง่ายและแบ่งระดับบนระดับล่างตามระดับพลังต่อสู้ของพวกมัน นั่นก็คือเทพอสูร อสูรจักรพรรดิ อสูรอาวุโส ราชาอสูร แม่ทัพอสูร และทหารอสูร เทพอสูรคือผู้ปกครองสูงสุดของเผ่าพันธุ์ปีศาจ และมีเพียงแค่ตนเดียวเท่านั้น ว่ากันว่ามันมีพลังอำนาจมากจนไม่มีใครสามารถหลบหนีจากมันได้ และไม่มีใครเคยเห็นใบหน้าที่แท้จริงของมันด้วย ภายใต้เทพอสูรมีนิกายอสูรหลักอยู่เจ็ดนิกาย นิกายปีศาจราตรีนิรันดร์ นิกายปีศาจสุริยันจันทรา นิกายปีศาจแห่งความเกลียดชัง นิกายปีศาจชูล่า นิกายปีศาจโครงกระดูกขาว นิกายปีศาจราคะสีชาติ และนิกายปีศาจเงา พวกมันเสพติดการฆ่าและกระทำสิ่งชั่วร้ายทุกชนิด พวกมันเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์ นอกเหนือจากเผ่าพันธุ์ปีศาจ ข้าเชื่อแล้วว่าเรื่องนี้น่ะค่อนข้างที่จะยุ่งยากจริงๆ ทุกคนเงียบ เหล่าศิษย์พี่ศิษย์น้องทุกท่าน การทดสอบสวนโอสถวิญญาณกำลังจะเปิดแล้ว ข้าซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในการทดสอบในปีนี้ ดังนั้นข้าหวังว่าทุกคนจะปฏิบัติตามกฎต่อไปนี้ นี่น่ะเหรอศิษย์พี่เจียงที่รู้จักกันในนามเพลงวิญญาณตะวันออกนะ นางสวยมาก นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ข้าได้เห็นนางด้วยตาของข้าเอง นางไม่ได้แตกต่างไปจากนางฟ้าเลยใช่ไหม ข้อแรกเลยก็คือพวกเราอนุญาตให้มีการต่อสู้กันได้ แต่ไม่อนุญาตให้มีการฆ่าฟันกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งศิษย์ระดับขอบเขตลึกสีม่วง ไม่ได้อนุญาตให้จัดการกับศิษย์ขอบเขตระดับกระดูกบริสุทธิ์ระดับล่าง หรือว่าระดับขอบเขตการตรัสรู้ ข้อที่สอง การทดสอบจะใช้เวลาทั้งหมดเจ็ดวัน และไม่มีใครได้รับอนุญาตให้อยู่ต่อหลังจากจบการทดสอบ ข้อที่สาม ควรเก็บสมุนไพรที่ได้หยิบไว้ในกระเป๋าเดินทาง และสามารถเก็บได้หลังจากการทดสอบสิ้นสุดลงเท่านั้น หากผู้ใดละเมิดกฎข้อใดข้อหนึ่งในสามข้อนี้ คนผู้นั้นจะได้รับการจัดการตามกฎของนิกาย เอาล่ะการแข่งขันสวนโอสถวิญญาณประจำปีนี้เริ่มต้นขึ้นแล้ว พวกเรารีบไปกันเถอะ ข้าอยากจะเป็นคนแรกที่ค้นพบสมุนไพรวิญญาณเหล่านั้น ให้เราเข้าไปด้วย พลังที่อุดมสมบูรณ์เช่นนี้ นี่คือสวนโอสถวิญญาณอย่างนั้นเหรอ พวกเราเข้ามาด้วยกันแต่ตอนนี้เหลือเพียงข้าอยู่เพียงคนเดียว ดูเหมือนว่าเราจะถูกสุ่มกระจัดกระจายไปยังสถานที่ที่แตกต่างกันสินะ ข้าได้ยินมาจากเหวยว่าสวนแห่งโอสถวิญญาณถูกเปิดโดยบรรพบุรุษเก่าของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าธาตุที่มีพลังศักดิ์สิทธิ์สูงสุดและมีขนาดหลายร้อยลี้ ยิ่งเราออกไปได้ไกลเท่าไหร่โอกาสที่จะพบสมุนไพรวิญญาณก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น แต่ปีศาจที่อาศัยอยู่ในนั้นก็มีอันตรายมากยิ่งขึ้น มีการเคลื่อนไหวอยู่ที่นั่นรีบไปดูก่อนดีกว่า เอ๊ะ นี่มัน
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาล่ะครับ อยู่ดีๆ ก็เจองูอะไรก็ไม่รู้นะครับ จบไปกับตอนที่ สามสิบเก้า แล้ว เรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นยังไงนะครับ จะช่วยศิษย์พี่หญิงของเราได้หรือเปล่านะครับพระเอกของเรา แล้วค่อยกลับมาติดตามกันอีกที ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันอีกทีครับ สวัสดีครับ